สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่อ่าวันนี้คลิปเนี้ยจริงๆอีเวนต์น่ะมันหมดวันพฤหัส แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเอาคลิปนี้ลงพฤหัสหรือศุกร์นะ เพราะว่าพฤหัสอะจริงๆอะสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะ เพราะว่าวันพุธอะผมไม่ได้ไปร้านการ์ดที่จะไปเอาไอ้ บี ที ใหม่มารีวิวใช่ไหม ผมก็เลยต้องเอาคลิปของวันศุกร์ที่เป็นไนท์แมดอ deck profile ไนท์แมดอมาวัน เอ่อ วันพุธแทน และคลิปเนี้ยจริงๆอะมันลงวันพฤหัส แต่ถ้าวันพฤหัสอะตอนเย็นกลางวันตอนบ่ายหรืออะไรเนี่ย ผมไปได้ทีดีมาก่อน ผมก็จะทีดีมาลงพฤหัสแทน แล้วก็อันเนี้ยก็จะถูกดีดเอาไปวันศุกร์นะฮะ เพราะฉะนั้น มันก็จะช้ากว่า เอ่อวันที่อัดวันหนึ่งหรืออาจจะเป็นวันที่อัดเลยแล้ว แต่ว่าร้านการ์ดเขาจะเปิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค อ่า อันนี้เป็น clan event นะฮะ ก็เป็น อ่า clan event ของ แกนบูกับเมกาโคโลนีอย่างที่เห็นนะครับว่าไอเมกาโคโลนีกับแกนบูแต่ว่า ตอนที่เล่นเนี่ยมันเป็นมันเป็น double clan double clan event แต่ว่า ตอนที่เล่นอ่ะ มันมันมีแค่ แค่หัวเดียว มันเป็นแค่ไอ้ลูน่า ทูน่าโพสลูดแทน ไม่มีแยกตู้ว่าเป็น อ่าเล่นเล่นเล่นกับ อะไรนะ เล่นกับเอ่อเมกาหรือเล่นกับ อ่าแกนบูมันเล่นรวมไปเลยนะครับ แต่สังเกตว่าเรามีถุงมือเอาไว้แลกตั้งหกพันหกพันเก้า และนี่มันอัดตอนเช้า เพราะฉะนั้นถึงตอนเย็นอีกมันน่าจะถึงเจ็ดพันเยอะมาก เยอะ เยอะที่สุดเท่าที่เท่าที่เคยเท่าที่เคยเล่นอีเวนต์นี่ได้มาเลย เพราะอะไรเพราะว่าอันเนี้ยเห็นเห็นกับตาเลยว่ามันมีหลายครั้งที่หลายวันที่ผมเล่นไอเนี่ยแล้วใช้ไอ คุมปองแปดอันเนี่ย มันตกครั้งละห้าห้าร้อยหกร้อยสักหลายครั้งมากทำให้มันได้เยอะ และอีกอย่างหนึ่งที่มันได้เยอะคือตรงนี้ อ่าที่เล่นที่เล่นครบกี่ตากี่ตาของมันอ่ะคราวนี้มันเล่นครบ อันนี้รู้สึกว่าจะห้าสิบครั้งมันได้ถุงมือพันห้า แล้วก็เล่นครบสิบครั้งได้ถุงมือห้าอีกห้าร้อยเท่ากับว่า ได้มาสองพันถุงมือฟรีๆเลย ก็ปกติก็คือถ้าไม่นับตรงเนี้ย ผมก็จะน่าจะได้สักประมาณสี่พันกว่าๆถือว่าก็ถือว่าโอเค เพราะว่า ตู้เดียวนะ มันมีแค่อย่าลืมว่ามันไม่ได้เป็น double event ครับ อ่า double ตู้สองตู้เหมือนกับทาจิมูราอะไรพวกนี้นะ มันเป็นแค่ตู้เดียวนะ มันสามารถเล่นไอเล่นไอนี้ในครั้งเดียว เพราะฉะนั้น ถุงมือจากการผ่านอะไรพวกนี้มันจะได้แค่สองพันเอ้ยสองร้อยสองห้า สิบเอง อันนี้มันได้ตั้งสองพันแต่ว่าถ้าจะเล่นเนี้ยมันได้แค่พันเดียวเข้าใจไหมถ้า ถ้าเพิ่มมาอีกขาหนึ่งอ่ะมันก็จะเพิ่มมาอีกพันหนึ่ง คุ้มเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างคุ้ม งั้นเรามาแลกกันเลยดีกว่านะครับอย่าให้มันเสียนาฬิกากันไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดู มันมี super deck ใหม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าเดือนหน้าไม่มีกาชาตู้ใหม่ ถ้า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 ไม่ผิดมันจะเป็นรวมตู้ก็คือ คุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะไปเปิด Royal Paladin คุณก็กดเข้าไปในตู้ Royal Paladin กดโกอยากเล่นโกเนี่ยคุณก็ไปกดตู้โกแต่ มันจะมีการ์ดตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาค Legion ในตู้นั้นเลย มันก็ดีไหมมันก็ดีดีตรงที่ว่าคุณเอาซองอ่ะอยากได้สมมติคุณคุณมี Royal Paladin เกือบจะครบแบบเยอะมากๆแล้วอะ แล้ว ตอนนี้คือข่าวไม่ confirm นะว่า เดือนหน้าที่เดือนหน้านู้นเดือนหน้ายังไม่เข้าภาคจีนะฮะภาคจีจะไปเข้าเดือนสิบ น่าจะนะ เพราะฉะนั้น ตู้ของภาคจีมาเขามันมันมันจะเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่เอ่อ มันจะเปลี่ยน ซองเป็นเป็นซองภาคจีซองภาคเก่าอาจจะใช้ไม่ได้หรืออาจจะไม่ให้แลกถ้าถ้ามันสามารถไม่สามารถเอาซองภาคเก่าเนี่ยไปได้ไปใช้กับซองภาค G ได้ คุณก็ต้องมาถลุงกับไอ้ตู้เนี่ยให้หมดซึ่งถ้าเป็นผมผมจะไปถลุงกับรอยัลเพราะว่ารอยัลผมมีเยอะ มีหลายใบแล้วแล้วผมจะทำอันไมไงผมก็จะเอาของอะไรทั้งหมดของรอยัลอ่ะให้มันกลายเป็นเศษให้หมดเลยถ้า ถ้าไม่ถ้ามันประกาศแล้วว่าซองเก่าไม่สามารถย้ายเป็นซอง G ได้นะ อันนี้ก็จะถ้าเป็นอย่างทำอย่างนั้นอ่ะก็น่าจะ สักวันที่สามสิบ เดือนหน้าถึงจะมาลองทำกันดูแล้ววันที่หนึ่งเราก็จะไปเปิดตู้ G แทนอย่างนั้นดีกว่าเนอะอันนี้ก็ไว้ขอดูทีท่าขอดู สถานการณ์ก่อนแล้วกัน อ่า ตู้นี้อย่างที่รู้ๆกันว่าเราไม่สามารถแลกครบทั้งสองขาได้ทั้งเมกาหรือกับแกนบูเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมผมมีครบที่สุดในสองอันนี้ก็คือเมกาผมก็เลยจะแลกเมกาครบนะครับ แกนบูเราเราจะไม่เอาเลยนะก็จะคุณพ่อจะไปแลกเมกาล้วนเลยให้ให้เมกา full ไปเลย เพราะว่าแกนบูอ่ะมันมันใช้ของใหม่เยอะก็จริงแต่ว่าเท่าที่คุณพ่อเจอในแรงนะเขามีคนเอามาลองเล่นกันบ้างแล้ว เออเขาใช้ไอ้นี่กัน เขาใช้ลูนเชดกับกัปตันไนสตอมกันเอ้ยกัปตันไนมิด แต่ผมมีลูนเชดกับกัปตันไนมิดอย่างละสามใบสองใบเอง มันก็เลยเล่นไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นไอ้เมกาโคโลนีเนี่ย เรียกได้ว่าเกือบครบมีแค่แทบจะครบเลยตู้ล่าสุดก็ครบขาดแค่ตอนตอนตอนตู้แรกๆที่ไม่ครบเนอะ แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นก็เลยก็เลยจะแลกเมกาแทนนะครับเหตุผลง่ายๆ อ่ะทำไมแลกไม่ได้ ฮัลโหล เอ้า อืม เอ้าตลกตลกไปเกิน ฮะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูใน ในนี่นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอเค แล้วก็เมกาไม่มีหัว common นะครับ มีแค่หัว rare กับ double rare คุณพ่อจัด deck จัด deck เมกาไว้แล้ว จัด deck เป็น concept คร่าวๆไว้เฉยๆ ยังไม่ได้ลองเพราะว่าแน่นอนเนี่ยมันลองไม่ได้ อ๋อแล้วก็ช่วงนี้คุณพ่อมี <laughs> ทางที่เห็นนะคุณพ่อมีแบบลองเล่น Van Zero คุณพ่อใช้ โอ บี เอส อัดในคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นคอมอ่ะมันเป็นคอมเก่า มันจะต้องเสียบไอหู หูฟังกับไมค์แยกแจ็คกันเป็นแจ็คเขียวกับแจ็คชมพู ซึ่งผมไม่มีหูฟังแบบนั้นแล้วไง ผมก็เลย ก็เลยไม่สามารถอัดเสียงได้นะ อย่างที่ เห็นไปว่ามันไม่มีเสียง ก็เลยต้องขออภัยด้วย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวก็คงอัดเรื่อยๆ เมก้ามาก็คงอาจจะลองเล่นเมก้าเล่นๆดู แล้วก็อะไรอีก อ่า ลองเล่นเมก้า ลองเล่น clan นู้น clan นี้ดูนะ เนี่ย จัดไว้คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ อาจจะเปลี่ยน เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนทีหลัง ติด stand ไว้เพราะว่ามีหลายตัวที่ตี hit van เกิด skill เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะไว้เปลี่ยนทีหลังแหละ อ่า มันมีบางตัวที่ boost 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 ทิ้งจั่ว เดี๋ยวจะไปใส่แทน แล้วก็อะไรกัน น่าจะแค่นี้ละมั้ง ถ้าไม่ work เดี๋ยวค่อยมาโละอีกทีหนึ่ง ซึ่งให้ดู Royal Paladin ก่อน ตอนนี้ Royal Paladin สาย Seeker คุณพ่อจัดใหม่แล้วนะ ค่อนข้างจะดีมากเลย ชนะรัวๆเลย ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ แค่แค่เปลี่ยนตัวถอด soul เป็นถอด soul ติด Seeker เจ็ดยืน เจ็ดพัน ติด Seeker skill นะครับ เมื่อ อ่า เมื่อ Vanguard อยู่ในสถานะ Legion call ลงมาห้อง rear มี Seeker ในในบอร์ดสามใบ soul blast สองจั่วหนึ่ง มันค่อนข้างใช้ยากก็จริง แต่ว่า เล่นแล้วมันค่อนข้างที่จะดีกว่า ยืนห้าพันยังไงอยู่ดีๆมันก็เล่นได้ดีขึ้นมาเฉยเลยแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันต่อตูดเป็นเป็นตีสิบหกได้หลาย wave ขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือตัวเนี้ยมันติด Seeker อันเฟด สามารถเรียกมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าบอร์ดคุณมีอย่างที่เห็นคุณเคยอย่างที่ดูในคลิปแบบคุณพ่อมีแต่เกรดสองกับเกรดสามเต็มมือเลย ไม่มีตัว boost และอันเฟดมันเรียกไม่ได้โดยมันจะเรียกได้แค่หมาตัวนี้ เพราะว่า ไอ้ พี จี เราก็ไม่อยากจะเรียกมาใช่ไหม แล้วก็อ่าตัวนี้มันมันไม่ติด Seeker อันเฟดเรียกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะมีหกตัวที่เป็นติด Seeker ที่เป็นเกรดหนึ่ง และถ้าเรายืนอันเฟดเนี้ย soul เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราก็ถอดใช้อันเฟดเรียกตัวนี้มาถอด soul สอง ก็จะได้มือคืนมาค่อนข้างโอเค เรียกได้ว่า เล่นได้ดีขึ้นต่อ combo ได้เยอะขึ้นนะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมก็มีโก โกที่คุณพ่อเปลี่ยนเอาหมาบัตเตอร์เบดออกไปใส่ ไปใส่ตัวนี้แทนนะฮะเผื่อที่จะเอามาเปิดกองฟรีครั้งหนึ่ง ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะก็เหมือนเดิมหมด เนี่ย deck ที่มีตอนนี้ก็เยอะไปหมดแล้วก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกิดอะไรขึ้นอ้าวหายไปไหน แล้วก็เดือนหน้าที่เห็นสังเกตว่าพวก Blaster กันมอ สเปกเตอร์ คุณพ่อเอามาไว้บน เพราะว่าเดือนหน้ามันมีปรับ skill หลายตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันที คุยพร้อมกับ Super Deck เลย เดือนหน้า Super Deck ใหม่ที่จะเป็น wave สองหรือ Super Deck clan event มันจะมีแต่พวกของ clan event เท่านั้นเลย จะเข้า Van Zero นะฮะ ก็ น่าจะไม่แจกแล้ว หรือคนที่ยังได้ ได้ไอเหรียญ เอส ดี เหรียญ Super Deck หรือผู้เล่นใหม่อาจจะแลกได้ แต่ว่า ผู้เล่นเก่าอะหมดสิทธิ์นะฮะ น่าจะได้แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเหรียญเดียว ที่เหลือถ้าอยากได้ก็ต้องเพย์นะฮะ จ่ายตังค์เอา อยู่ไหนนะ หาก่อน จำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่แท็บไหน ภาษาญี่ปุ่นก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ ไม่กระดิกซักกระตัว ไม่ใช่ อันนี้วันเกิดโคโน่ แจกสามแล มีมีมีเรื่องให้คุยอยู่สองเรื่องนะ ก็เรื่อง Super Deck กับเรื่องเปลี่ยน skill อ่ะ นี่ Super Deck wave สอง deck ละ สามพันห้าร้อยสี่สิบ เยนก็ ก็ ก็พันกว่าบาท สามห้าสิบห้า ใช่ไหม ไม่ใช่สิ สามสิบ มันเท่ากับ สามสิบห้า เหรียญ สามสิบห้า ดอลลาร์ คูณ สามสิบ ตีกลมๆเลยยังต้องคูณ สามสิบสอง สามสิบสาม เนี่ยก็คุณพ่อขอคูณ สามสิบห้า นั่นแหละ ช่างมันเถอะ <laughs> ก็แพงอยู่ดีแหละ มี ที่เป็น clan event ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีทัจิ ทัจิมันจะให้สายมังกรบรรพกาลมา เหมือนเดิม สาม rare หกใบ สอง rare อีกหลายใบ พี จี สี่แบบ อ่า พี จี สี่ใบแต่สองแบบ แล้วว่า clan event ก็อย่างที่รู้ๆนะว่าบางตัวมัน เออเขาเรียกว่า ไอของมันน้อย อย่างเกรดสองเนี่ยมันให้มาครบสี่เลย ก็ไปรอเปิดพรีเมียม ไม่ใช่พรีเมียมพูดผิด ไปรอเปิด Legion แต่ว่ามันก็เท่านั้นนะเนอะมันมันเหมือนกับว่าคนที่มาเล่นช่วงช่วง Legion อย่างเงี้ย แล้ว ได้พวกทาจิ ได้พวกของ clan event ในใน Legion มาแต่ว่าของเก่าไม่ครบอ่ะ คุณก็จ่ายเงินนิดหน่อยเพื่อที่จะเอาของเก่ามาครบ ยังไงคุณก็ได้ของใหม่ครบอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ คุณก็ขาดแค่ของเก่าอ่ะก็จะได้ของเก่าได้ อันที่มีแล้วก็กลายเป็นเหรียญ craft ไปนะครับ อ่า นุบาเนี่ย นุบาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะการ์ดมันน้อย คุณก็จะได้ตัวเหยียบเบรกสามใบ แล้วก็ได้หมีสามใบเลย คุ้มเนอะ พี จี อีกสี่ มีอยู่แค่นี้ของ คุ้มแบบคุ้มมาเลยแค่ แค่ทั้งหมดนะ craft สาม rare แค่หมีสองใบ เอ้ยแค่หมีใบเดียวกับเหยียบเบรกใบเดียวก็ได้แล้วอะ หรือคุณเก็บแค่นี้แล้วคุณก็ไปรอเอาหมีไปที่แน่ๆถ้าคุณจะเล่นชิรานุย ภาพติดตา คุณต้องเก็บหมีอยู่แล้ว คุณต้องเก็บไอ้ตัวเกรดหนึ่งอะอยู่แล้ว ฐานเหยียบฐานติดไว้ก็ดี เพราะว่า เพราะว่าแวน zero ไม่เหมือนแวนจริงแวน zero ใส่เกรดสามสิบสิบสามใบ ก็ติดเหยียบเบรกไว้ก็ไม่ไม่เดือดร้อนไม่เสียหาย อ่า อันนี้ค่อนข้างที่จะ คุ้มน้อยสุดหรือเปล่า เพราะว่าของมันเป็นของเก่าหมดเลยอะ มันเป็นของ reverse ซึ่งไอ้อันบนบนมันจะเป็นของ ของ break ride ที่มันต่อที่มันต่อได้ไง แต่ว่า reverse กับ กับ Legion มันไม่ได้มันมันไม่ติดมันไม่ต่อกันอะแต่ว่า ผมก็เห็นผมก็เห็น ผมก็เห็นเขาเล่นกันอยู่นะ reverse เล่นกับ สาย chain ride เนี่ย กับ break ride เอ Legion เนี่ย สไปนี่ก็เหมือนกัน สไปนี่ก็แบบ ของใช้น้อยอ่ะ ไม่ค่อยแบบอยากจะแนะนำให้เปิดถ้าเล่น Legion นะ เพราะว่า Legion มันใช้ของใหม่เกือบหมดเลยแล้วของเก่ามันเป็นแค่ common กับหัว rare มัน craft ได้ไง แกนบูนี่ก็ถ้าเล่น Legion อ่ะก็แนะนำว่าอยากให้ติดไว้ เพราะว่า มันมีจัปปี้ให้ มันมีไนมิดกับไนสตอม ซึ่งมันเป็นสาม rare นะ ไนมิดไนสตอมมันเป็นสาม rare ที่ ตอนนั้นมันออกยากสำหรับผมนะมันออกค่อนข้างยากนะ ก็เลย มันใช้ได้พอสมควรนะเพราะว่า Legion ตอนเนี้ยไนมิดกับไนสตอมค่อนข้างที่จะเป็นไนมิดไนสตอมกับจัปปี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ ตัวเล่น เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่า อ่ารุนเฉดไม่ใช่ไนมิด รุนเฉดมันโม่หลุม แล้วก็ไอ้กัปตันไนมิดมัน มันเออ เอาชุบตัวเองจากหลุมได้ แล้วก็ตัวถอดโซ่ไงแดมที่เป็นผู้หญิงถือล่ม ก็ค่อนข้างจะโอเคดีอยู่แล้ว อ่าเมกาเมกาก็แนะนำว่าถ้าอยากเล่นเมกาใหม่ก็ ก็ เอส ดี ก็โอเคนะ เพราะว่า เมกามันยังติด Machining อยู่ไง ของใหม่ที่เป็น Legion ก็ติด Machining ทั้งหมดเลย แล้วนี่เขาให้โครง Machining มาก็โอเคแหละ อ่าเนโอเนต้าเนโอเนต้า อืม ยังไงดี Legion มันก็เป็นของใช้ของ Legion หลายตัว แต่ว่า Legion มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะ มันมีของมันมีออกมาให้สองคู่ ผมให้ชอบให้ความส่วนตัวที่ความชอบนะ ผมชอบเล่น limit break ของ ของอ่า เนโอเนต้ามากกว่า แล้ว stride แรกของเนโอเนต้ามันจะเป็น อ่าซิซิเลียซิซิเลียเกตสี่เพราะฉะนั้น ก็โอเคนะ ถ้าอยากถ้าสมมติคุณมีซิซิเลียสองใบแล้วคุณจะเปย์เพื่อที่จะได้ซิซิเลียสี่ในอนาคต จะเล่นฐาน stride เพราะ stride มันต้องเล่นเป็นซิซิเลียมันต้องยืนเป็นซิซิเลียหลักอยู่แล้ว คุณจะยืนเป็นอันอื่นไม่ได้เพราะว่ามันขอถ้าการ์ดจริงมันขอ hard ติดซิซิเลียไง ซิซิเลียซิซิเลียเลยค่อนข้างจะคุ้มในระยะยาวมากกว่าตัวตัว Legion แล้วก็หมดแล้ว แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ที่ขึ้นภาคเอ้ยขึ้นเดือนหน้า น่าสนใจ น่าสนใจกับการลง rank เพราะว่า เดือนหน้ามันจะมีการ nerf กับการ buff การ์ดเกือบทุก clan ของ Van Zero นะฮะ นี่ วันนี้วันเขาจะอัปเดตทุกแปดโมงครึ่งมาตั้งแต่สัก วันจันทร์แล้วหรือเปล่าน่าจะถ้าจะไม่ผิดน่าจะสักเริ่มแต่วันจันทร์จนกี่ถึงวันไหนไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็อ่านไม่ออก เพราะว่ามัน up กับ nerf มัน buff กับ nerf ทุก clan เลยนะฮะ เนี่ยวันนี้ก็มีนุบา นุบาตัว Legion ด้วย skill อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกไม่ได้เล่น <laughs> แล้วก็ skill ของกีฬาฟ้าเอาบัตหนึ่งออก skill นี้อะไรไม่รู้นะฮะ แล้วก็อย่างเงี้ยกัปตันไนมิดเห็นไหมดีขึ้นเยอะเลยนะวันที่หนึ่งมา ถ้าแบบของแกนบูครบอะผมอาจจะผมอาจจะแลกแกนบูมากกว่าเมกาด้วยซ้ำเพราะว่ากัปตันไนมิส พลังเปลี่ยนจากยืน แปดพัน เป็นยืน เก้าพัน ในพลไซฟีดก็จะยืน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่ว่า ในพลไซฟีดก็คงไม่ได้ใส่แล้วเนอะ อ่า ตัวมังกรบรรพกาลหรือเปล่า ยืนเท่าเดิมแต่ว่าบุกคิ มี skill เพิ่มนะฮะ อันนี้ก็ไอตัว สองพัน เนี่ยผมว่าคิดว่ามันโดน nerf นะ มันบอกว่า skill เก่ามันอยู่ในช่อง rear ตี hit ตี hit อะไรก็ได้หงาย dam อันนี้ของใหม่ต้องตี hit van ถึงหงาย dam ช้าง ช้างกับ อ่าโอโบลอสได้ buff ก็ก่อนที่จะ call ไอ้ก่อนที่จะ ride call ได้หนึ่งตัว call จากมือได้ก่อน ก็มันจะมี skill กินเพื่อนอะไรพวกนี้นะ หรือ skill อะไรก็ไม่รู้เพราะก็ไม่ได้เล่น โคโค่โคโค่ได้ buff พลัง แล้วก็แองเฟได้ buff พลัง แองเฟนี้น่าจะบวกห้าพันมั้ง แองเฟตัว reverse ค่อนข้างจะดี ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ อ่า ล็อกสอง เลือกอันเก่ามันให้ล็อกสองและเลือกตูด ไปลง dam และ ของใหม่ อ่า แล้วก็ heal หนึ่ง ของใหม่เป็น ล็อกเราล็อกเราสองใบ เลือกอะไรก็ได้ของฝั่งตรงข้ามไปลง dam จากเลือกแถวหลังเป็นเลือกอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นมันจะเลือกข้างหน้าได้ทำให้ ตีเข้า van สอง wave ของ แองเจิลค่อนข้างจะเก่งขึ้นเลยนะฮะ ปิซึมพ่อไม่ได้เล่นนะก็เลยไม่ได้ไม่ได้อ่าน skill เลย อ่าโครมโครมดากอนโครมดากอน โพโตนาบาร์ เปิดสี่หยิบสอง call ลง rear ของใหม่เพิ่มมาคือเปิดสี่หยิบสองแต่ว่าตัวที่ call ลงมาบวกสองพันด้วย วิเวียนเหมือนกัน ตี hit van blast หนึ่งดู top call บวกสองพัน อ่ากันมอกันมอเกตสามกับกันมอเกตสองของรอยัลพาลาดินได้ buff พลัง ตัวเริ่มกันมอได้ buff ได้ buff พลังด้วยแล้วก็ได้ buff skill เป็นจากเสียสามบาทเป็นสองบาทเรียกสโนเกามาตัวหนึ่ง อ่าเรียกจากนอกเกมนะเสกมา เอ็กคาลิเพตเอ็กคาลิเพตเมื่อ ของเก่าก็ตีเสร็จมันจะลง drop ถอด soul หมดแล้วเหลือบัตเตอร์เบดใบเดียวใช่ไหม มาไล่บัตเตอร์เบดจาก soul แค่นั้นจบของใหม่จะ บัตเตอร์เบดมาไล่แล้วได้จั่วคืนหนึ่งก็ค่อนข้างคุ้มขึ้นน่าเล่นขึ้นจากการที่เอามาให้โดนบิดทิ้งจั่วไปก็กลายมาเป็นเออ มีมีโอกาสลงก็ลงได้แล้วว่าได้จั่วคืนใบหนึ่งถ้าถ้าตอนนั้นเรามือหนาแล้วพังบอร์ดเขาหมดก็คุ้มอยู่ บาสสามพังบอร์ดเช็คสองไดได้จั่วหนึ่งคุ้มอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวิงกันเบฟนะฮะ ได้ buff จาก จาก skill คล้ายๆกับของจริงกลายเป็นโดน nerf หนักจนไม่มีคนใช้จนกลับมา buff ให้มันเป็นโอเคขึ้น ก็คือ boost Buster ตี hit blast หนึ่งเข้า soul หา Buster อะไรก็ได้ขึ้นมือหนึ่งใบ จากจ่ายสองบาทเป็น จ่ายหนึ่งบาท แล้วก็พวก clan ที่พ่อไม่ได้เล่นก็ไม่ได้อ่านเหมือนกันนะคุณพ่อก็ไม่ได้จำเลยนะฮะ น่าสงสารจริงๆ ก็เป็นประมาณนี้นะครับกับ อีเวนต์ใหม่ไม่ใช่อีเวนต์ใหม่สิต้องบอกว่า เอ่อเปิดตู้แล้วก็อีเวนต์ที่จะเข้ามาในเดือนหน้า ก็ตอนนี้เท่าที่เห็นก็ ก็มีเดือนหน้าก็จะมีวันเกิดโคโรโน่ที่ให้ดูไปเมื่อกี้แล้วก็มีพวก เอ่อ เปลี่ยน buff เปลี่ยน buff nerf ทุก clan ให้ แล้วก็กาชาใหม่กาชารวม รวมทุก ทุกในทุก clan อยู่ในตู้ แยกตู้ไปเลยอยากได้ clan ไหนก็เปิด clan นั้นนะฮะแต่ว่าการ์ดมันได้เยอะมากเลยนะมันมีตั้งแต่ภาคแรกเลยนะ แล้วก็อย่างที่เห็นว่า ของสะสม ก็สะสมในเท่านี้นะฮะยัง มันยังไม่สิ้นเดือนนะถ้าสิ้นเดือนและยังขยันอยู่ช่วงนี้ก็คือแบบมันมีสองอาทิตย์ที่คุณพ่อไม่ค่อยได้เล่น ก็เลย วี พี มันเลยแค่หกแสนเอง เมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วตอนเนี้ยถ้าประมาณเนี้ย วี พี ก็ไปอยู่ที่เก้าแสนแล้วเพราะต้นเดือนไม่ใช่ต้นเดือนมันขยันไง อันนี้มันเริ่มเนืองแล้วเด็กก็เริ่มเล่นเด็กซ้ำๆและเริ่มเนืองก็เริ่ม ช้าแล้วแล้วมันเจอคังเอโลคังเอโลหลายเกมอ่ะมันเหนื่อยเกินไป ก็ได้มาอีกเป็นหกสิบ หกสิบประมาณเจ็ดสิบซอง ก็ก็โอเคก็เจ็ดสิบแล้วก็เดินหน้าอีกสัก ได้ต้นเดือนยี่สิบซองก็ เก้าสิบมีเพชรอีก สามพัน สี่พัน แต่คงไม่เปิดนะฮะเดือนหน้าอาจจะ พาทัวร์เฉยๆต้นเดือนอาจจะไม่เปิดหรืออาจจะเปิดแค่สิบซองเล่นๆให้ดูเฉยๆนะฮะ เพราะว่า อยากจะลองดูว่าถ้ามันแลกได้ก็คือเออแลกไปพักจี ว่าภาคจีเขาจะเปลี่ยนไปที่การเปิดตู้นะครับเผื่อใครยังไม่เห็นนะ มีให้ดูประวัติในนี้ ดูก่อนนะ ไม่น่าไม่น่ามีมั้งฮะถ้าอย่างนี้ มีหรือเปล่า อันนี้อันนี้จะเป็นตู้ใหม่ของเดือนหน้ามั้ง เนี่ยเขารวมทุกตู้ทั้งหมดเลยมาเป็นตู้เดียวเขาบอกไว้ก่อนในนี้ อ๋อไม่มีให้ดูนะ ก็ไว้ดูในกลุ่มหรือไว้รอดูอาทิตย์หน้าเลยทีเดียวก็ได้นะฮะโอเค วันนี้ก็เป็นประมาณนี้ อ่ามีหนึ่งอันนี้หลายคนอาจสงสัยว่าคืออะไรนะมันคือ stamina ร้อยนะ ที่เมื่อวานเขาปิดเซิร์ฟแล้วเขาแจกมันอยู่ได้ถึงวันที่ยี่สิบแปดเพราะฉะนั้นคุณพ่อจะรอมันคูณสองแล้วค่อยกดนะครับ วี พี คูณสองค่อยค่อยแลกมา มันจะได้คุ้มหน่อยมันจะได้เออแลกแลกแลกอะไรได้เยอะหน่อย วี พี มันจะได้ขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนะฮะ โอเควันนี้ก็คลิปสั้นๆนะกับ แคลนอีเวนท์ ที่ไม่มีเปิดซองอีกแล้วแบบถ้าเปิดซองคงมันอะคนมาว่าเลยหกสิบซองหกสิบกว่าซอง น่าเสียดายนะไม่ได้เปิด ก็ถ้าได้เปิดเพราะว่าน่าจะน่าจะครบกว่านี้เพราะว่าครบเลยแหละครบทั้งแกนบูทั้งสไปเอ้ยทั้งเมกาเลย ก็สัปดาห์นี้คลิปมันเวลาถูกสลับสับเปลี่ยนหมดเลยนะไม่รู้วันนี้คลิปนี้ไม่รู้ว่าวันไหนนะวันหรือเอ้ยพฤหัสหรือศุกร์นะถ้าถ้าแบบวันมันแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากนะฮะ อ่าคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ไว้ติดตามชมอีกทีหนึ่งละกันวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ